ธรรมอันเป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม อปริหานิยธรรม พราหมณ์ ถ้าธรรมทั้ง7อย่างนั้นคงตั้งอยู่ในพวกเจ้าวัชชี หรือเจ้าวัชชีจักตั้งตนอยู่ในธรรมทั้ง7อย่างเหล่านั้นแล้ว พราหมณ์ อันนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ อานนท์ พวกเจ้าวัชชีประชุมกันเนืองๆ ประชุมกันโดยมาก ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ อานนท์ พวกเจ้าวัชชีพร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม และพร้อมเพรียงกันทำกิจที่พวกเจ้าวัชชีจะต้องทำ ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ อานนท์ พวกเจ้าวัชชีมิได้บัญญัติข้อที่มิได้บัญญัติไว้ มิได้ถอนข้อที่บัญญัติไว้แล้ว แต่ประพฤติอยู่ในวัชชีธรรมตามที่ได้บัญญัติไว้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ อานนท์ พวกเจ้าวัชชี สักการะ เคารพ นับถือ บูชา ท่านที่เป็นประธานของเจ้าวัชชี ตั้งใจฟังคำสั่งของท่านผู้นั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ อานนท์ พวกเจ้าวัชชีมิได้ลบหลู่ดูถูกสตรีที่เป็นเจ้าหญิง หรือกุมารีในสกุล ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ อานนท์ พวกเจ้าวัชชี สักการะ เคารพ นับถือ บูชาเจดีย์ทั้งภายในและภายนอก มิได้ปล่อยละเลย ให้ทานที่เคยให้ ให้กิจที่เคยทำแก่เจดีย์เหล่านั้น และให้พลีกรรมที่ประกอบด้วยธรรมเสื่อมเสียไป ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ อานนท์ พวกเจ้าวัชชีเตรียมเครื่องต้อนรับไว้พร้อม เพื่อพระอรหันต์ทั้งหลายว่า พระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังมิได้มา พึงมาสู่แว่นแคว้นนี้ ที่มาแล้วพึงอยู่สุขสำราญเถิด ดังนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ อานนท์ เหล่านี้แล ล้วนแต่เป็นความเจริญแก่เจ้าวัชชีอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้